สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าคลิปนี้ไว้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาไต่แมงจีนูนเด้อจ้า ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้าพี่น้อง แมงจีนูนกำลังออกจ้านี่ คนตัวหนึ่ง โอ้ยตกตก ใส่ละ อยู่ฝุ่นอีกจ้าพี่น้อง ใส่ ทางฝุ่นอีกจ้าฝุ่น เดี๋ยวเอาเมสาวมาต่อยเอา อันนี้เป็นลักษณะใหม่ที่เอามาต่อยแมงจีนูนด้วยจ้ะนี่ ตัดกวดแล้วก็มา ต่อยเอาเลยจ้ะพี่น้อง มากับลูกชายจ้ะ ให้ลูกชายมาเป็นหมู ใส่หน่อยนอนรับจ้ะนอนรับอยู่เหือน ไปรอหลุนรอชมน้ำกันต่อจ้า
สาม
ต่อยลงมาจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิตกลงมาในกระบอกเฮาเนาะ อันนี้ ก็สิตกมาในถุงเลยจ้ะ ยามคืนมาไต่แมงจีนูน มาซูมเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเลยลูก โอ้โห อุ้ย คือตกอยู่วางนั้น บ่ค่อยมี งออูงูด้วยจ้ะพี่น้องนอนอยู่ถึง บ่ฮู้ว่างูอีหยังจ้ะ แต่ว่าอัน มาไต่แมงจีนูนน้อยมาพ้อเพิ่นนอนอยู่เทิงต้นไม้ นี่ละจ้ะลักษณะที่เพิ่นอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นสิอยู่นำต้นไทรเด่นจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นไทรเด่นนะจ้ะนี่ ใบต้นไทรเด่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่วยเพิ่นจ้ะ หมากเพิ่น อันนี้เป็นลักษณะของหมากไทรเด่นนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสุกจ้ะ ถ้าเพิ่นสุกนี่เพิ่นสิมีหน่วยสีแดงแป๊ดเลยจ้ะ แต่นี่เพิ่นกำลังเริ่มจะสุกแล้วจ้ะ เพิ่นเป็นสีส้มสีเหลืองแล้วจ้ะเนาะ
ถ่ายแล้วครับ
ตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้บ่ยอมปอก
หนึ่งสอง
อันนี้ต้นลำดวนจ้ะพี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นหมุน เพิ่นหมุนอันขี้ดินขึ้นมานะจ๊ะหมุนดินขึ้นมาเพิ่นก็มาตอม เบิ่งหัวเพิ่น เพิ่นสิมักมากินใบลำดวนนะจ๊ะเพิ่นสิมักอยู่นำต้นลำดวนแล้วก็ต้นไทรเด่นสองอย่าง ต้นไม้สองชนิดนี้แล้วก็อีกชนิดหนึ่งโอ้ยก็จำชื่อบ่ได้ กระป๋อม เพิ่นนอน กระป๋อมกาเพิ่นนอน นอนอยู่เทิงอัน นอนอยู่เทิงอันงาไม้ งาต้นบักหวดขา จ้าพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานของค่ำคืนวันที่สองเมษายนนี่จ้าพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้จ้า นี่ ได้ประมาณร้อยสองร้อยตัวอยู่เด้จ้านี่เห็นว่าหน่อยๆนี่ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ขอตัวลาไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า อุปกรณ์เฮาจ้า